สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาราศีมิถุนกันนะคะ ในเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ก็เป็นหนึ่งราศีที่ต้องระมัดระวังเนื่องจากดาวบาปพระเคราะห์เนี่ยกุมลัคนานะคะ คือดาวพระราหูเนี่ยแบบเป็นดาวที่แบบกลัวกันมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นดาวแบบว่า เหมือนอสุรินนะอสุรินพระราหูอย่างเงี้ยเราก็กลัวเนาะยักษ์ตัวใหญ่นะแต่ว่ามาจากเรือนสุภะนะก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของเงามืดเงาดำนะเราก็ระมัดระวังไว้บ้างนะรับพระราหูก็ไหว้ไหว้ท่านนั่นแหละนะในเมื่อเรารู้ในเรื่องของดวงดาวนะเพราะว่ามักจะบอกกันในแง่ของความร้ายของท่านนะคะแล้วก็ท่านมาทับลักษณ์เนี่ยผิดจากคาดลัคนาอายุไข อสุรินถึงลัคนาไหนบาปพระเคราะห์จรไปมาต้องทับกัน อีกทั้งจันทร์มาทับรักท่านให้ทายตัดชีวาจะอาสันนะคะก็ไม่ได้ตัดง่ายๆหรอกนะจะต้องดาวบาปพระเคราะห์เนี่ยทำมุมที่แบบว่าเอ่อให้โทษแก่เจ้าชะตานะแล้วก็ รอพระจันทร์มาตัดอีก <laughs> นะก็น่ากลัวนะแต่เราก็ ต้องระวังนั่นแหละเพราะว่าดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยท่านก็ได้ตำแหน่งพินทุบาทนะดาวสว่างดาวบุญที่จะมาช่วยเนี่ยก็ไม่เต็มที่หรือว่าไม่มาช่วยเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะรวิภูมะทั้งโสลาปัญจะแก่ลัคนาพุธเก้าจันทร์กับชีวาเป็นแปดสุขเจ็ดอาจารย์เจ้าวร้อนนิรันดรมีแต่เรื่องทุกข์เรื่องร้อนนะแค่พระราหูประทับลักษณ์นี่เราก็ร้อนมากอยู่แล้วนะมักระมัดมักอริร้อนเนี่ยมีเรื่องของศัตรูเรื่องของสิ่งที่ทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจอย่าพังเลขคนวอนกิจรับธุระผ่านนะคนผ่านกิจเรื่องต่างๆเลยคนเจ้าเร่นะจองคุณจะคืนโทษทุริโยค ประหนึ่งพราน บินบอกธุรสถานก็ประทุทะเบียนบีนะคะระวังให้ทำคุณให้โทษนะคะหรือไปในที่ต่างๆก็ต้องระมัดระวังนะเพราะว่าดาวเนี่ยดาวสวยอยู่ในตำแหน่งที่ไม่สวยนะคะอริมรณะวินาศซึ่งจะเจออยู่สามราศีอันนี้เราเจออยู่ในราศีมิถุนซึ่งดาว พระอังคารเนี่ยเป็นมหาอูฐแท้ๆเลยดาวพระเสาร์ก็เกษตราธิบดีแต่อยู่แต่ดาวพฤหัสบดีได้พินทุบาทเนี่ยก็ต้องระมัดระวังไว้เป็นพิเศษเลยนะคะ ให้มีการเปลี่ยนแปลงจะทำอะไรก็ต้อง ก็ต้องเอ่อเรียกว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจนางอย่าวางใจคนแล้วไม่ให้วางใจนางอ๋อวางใจนางก็ไม่ได้เพราะว่าในเรือนปัตตนิก็เป็นมรณะอีกนะคะ ระวังคู่ครองคนรักได้เจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าจะต้องแยกต้องจากกันหรือว่าต่างคนต่างจากไปรักษาตัวอย่างเงี้ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้เนาะนะเพราะว่าดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินและความรักเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเกษตราธิบดีถึงแม้ว่าจะรักกันมากๆนะถึงแม้ว่าจะมีเงินเยอะๆแต่ก็มีอันต้องแยกจากกันต้องพรากจากกันหรือว่ามีอันจะต้องเงินใช้หมดใช้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าอยู่ในเรือนวินาศนะก็ทำอะไรก็อย่าแบบว่าค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณาบางครั้งเนี่ยความที่อยู่ในสถานที่ก็ได้นะพระราหูสถานที่อันเป็นอบายก็ได้ทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆอันนี้รวมถึงโควิดด้วยนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่เขาเรียกตัวมอดเนี่ยตัวมอดซึ่งพระราหูเนี่ยก็คือเอ่อเขาเรียกว่ารุ่มหลงมัวเมาในสิ่งบางสิ่งบางอย่างหรือในอบายแล้วก็เป็นปลวกหม้อที่ทำลายเรานะ ตัวโควิดเนี่ยก็คือตัวที่กัดกินกัดกินนะคะก็ต้องเอ่อเหมือนเหมือนกับตัวมอดเพราะนั้นต้องระมัดระวังเพราะว่าอยู่ในเรือนของพระพุธอีกอาจารย์ให้ระวังนะดูเลยราศีเนี้ยเรือนพระพุธพระพุธซึ่งพระพุธก็เป็นอยู่ในตำแหน่งปรเกษตรทำให้เสียถึงการงานนะเอ่อ เป็นปรเกษตรแล้วก็เป็นนิจด้วยเสียถึงการงานหรือการกระทำในสิ่งต่างๆเนี่ยพลอยเสียไปหมดเลยนะเขาเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่มากมายของชีวิตเกิดขึ้นได้นะในตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่แต่ละอันเนี่ยน่ากลัวมากเลยถ้าเราขาดการพิจารณานะการลงทุนการทำอะไรที่ใหม่ๆเนี่ยให้เบรกๆไว้นะกลับมาดูแลตัวเองนะมาดูแล ให้ดีๆใช้พยายามในเมื่อพระพฤหัสบดีเนี่ยคือไม่ได้มาช่วยดาวสว่างไม่ได้มาช่วยเราก็อยู่กับความเมามัวหรือว่าอยู่ในเงามืดก็ได้นะหรือว่าถ้าเราทำงานเกี่ยวกับแสงแสงไฟอะไรอย่างเงี้ยนะเกี่ยวกับการวงการบันเทิงเนี่ยก็ก็พอได้แต่ก็ยังต้องระมัดระวังเพราะดาวอยู่ในตำแหน่งมรณะกับ วินาศนะแต่อยู่ให้เป็นอยู่ลับหลังช่วยเหลือเขานะอย่าออกนอกหน้ามากอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็จะอยู่ได้อย่างหนักแน่นแล้วก็มั่นคงเพราะพระเสาร์เนี่ยท่านก็ให้ความหนักแน่นมั่นคงพระอังคารก็ให้ความขยันนะแต่พระพฤหัสบดีก็บอกว่าเอออ่อนแรงไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยในเมื่ออ่อนแรงไปหน่อยก็อยู่แบบอยู่อยู่ข้างหลังนะเป็นแฟนเนี่ยเป็นแฟนเนี่ยดาวดาวพฤหัสบดีก็เป็นแฟนเป็นคู่ครองคนรักเนี่ยก็อาจจะเป็นคนรักที่ไม่สามารถจะเปิดตัวเปิดเผยได้นะเรียกว่าอ่าอ่าเป็นคนรักที่อ่า อ่าอ่ายังไงอะกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกักกัก <laughs> ไม่สามารถที่จะออกโชว์ตัวได้ว่าคนนี้แฟนฉันนะคนนี้ภรรยาฉันนะอะไรอย่างเงี้ยนะก็ยังอยู่ในช่วงนั้นนะแต่ก็ก็ไม่ได้อยู่ตลอดไปนะวันหนึ่งอาจจะได้โชว์ตัวเพราะว่าอันนี้เป็นเพียงดาวจรนะคะค่ะก็ขอให้ชาวราศีมิถุนและทุกๆท่านโชคดีกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ